The power of green skin
ใส่เฟกระเบิดข้างหลังใส่เฟกระเบิดข้างหลังใส่เฟกระ
ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์หรือพี่โอเว่นแล้วก็เพื่อนเพื่อนจะมาเล่น Roblox ใน map Floppa ภาค 2 ก่อนจะไปดูนะฮะน้องชอบคอนเทนต์ของพวกเรา อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยอ้อแล้วก็ก่อนไปดูมีบางอย่างจะชี้แจงเพิ่มเติมน้องๆ พวกเรามีตารางวันลงคลิปอย่างชัดเจนแล้วนี่เห็นหรือเปล่า นี่ลงคลิป Minecraft วันอังคาร Roblox วันพฤหัส GMod วันศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์นี่ให้น้องๆไปลุ้นดวงเอาว่าจะเจอเกมอะไรนะ และอีกข่าวอย่างหนึ่งคือตอนนี้แก๊งของพี่โอเว่นกำลังจะมากันครบทุกๆวันแล้วมีการเตรียมการพร้อมอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ XD เปิดช่อง YouTube แล้ว อุตส่าห์ช่วยโปรโมทไม่มีคำขอบคุณอะไรเลย
เอ้ยยังไม่ต้องโปรโมทก็ได้เพราะเนื่องจากช่องโดนแฮกแล้วก็คลิปหายหมดตอนนี้กำลังอันนี้ใหม่อยู่
ใส่ใจกับช่องหน่อยนะ ล่าสุดโดนแฮ็กไปอ่ะไปสนับสนุน XD ได้ XD เขาเปิดช่องแล้ว คุยดีเพิ่มเติมอะไรกันเรียบร้อยหมดแล้ว ก็จะมีเท่านี้น้องๆประกาศหลักๆเลยคือ การที่พวกเราเริ่มจะมาครบ แล้วก็ตารางวันลงคลิปอย่างชัดเจนอ่ะไปดูกันเลย Floppa number 2 โอ้กินขี้หมาขี้แมว
อะอะไร
ฉันไม่ได้หมายถึงแกฉันหมายถึงไอ้คอปป้า XD กลับมา
โอ้จริงด้วยนั่นไง
อ๋อใช่แล้ว แล้วก็อีพระเจ้าก็มาด้วยนะ ไม่ใช่มันไม่มานะ แต่ว่าแค่เกมมันอัดได้แค่4คนนะต้องสลับกันนะ เห็นสภาพแล้วอนาถาช่วยไปเติมเลยขอร้องขอร้องละ
นี่
ขอร้องละ
คุณดูครับเติมคุณได้ยศแบบผมครับดู
เอา
รถ10 ล้อสาดไฟเข้ามานี่หูตาแตกเลยนะดูดิ
ดาวแพรบมาถึงนี่ ลามมาถึงนิ้วนาง
สว่าง
สว่างเลยนะเว้ย
ไม่มีตังค์
คอนเทนต์หลังๆก็รู้สึกว่าจะปวดกระบาลมากเลย ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มจะเตรียมอะไรกันเรียบร้อยจะมากันครบแล้ว เราจะได้กลับมารวมตี้กัน happy กันเหมือนเดิม
โอเค
เย้ เย้เย้ไปติดตามช่อง XD นะมันเปิดช่องแล้ว และนี่คือน้องผู้โชคดีจากคลิปที่แล้วที่หาน้องมัสคอตเจอ ฉันรู้นะ มันมีเด็กโกงกิจกรรม บางคนมันไปก๊อประวางแน่นอนเว้ยเอเว้
หรือไม่ก็อาจจะพิมพ์ตามนะ
พี่มีวิธีคัดกรองซึ่งพี่ไม่บอกวิธีคัดกรองหรอก คลิปนี้กิจกรรมก็เหมือนเดิมเลยนะ ไม่มีตอบคำถามเปลี่ยนละ เป็นหาน้องมัสคอต3จุดเหมือนเดิม หาน้องให้เจอนะ แล้วก็ตอบข้างล่างเลย เดี๋ยวจะประกาศผู้โชคดีในคลิปถัดไป น้องมัสคอตประจำช่องสุดน่ารักจะไปแอบอยู่ตรงไหนของคลิปก็เม้นด้านล่างได้เลยถ้าหาน้องเจอนะ คลิปนี้น่าจะดูกันจบแหละเพราะว่าเป็นเกมที่น้องๆต่างรักกันเหลือเกินนะคนติดตามช่องเรารักมากเลยเกม Roblox Minecraft เนี่ยต้องตอบใต้คอมเมนต์พี่นะ reply นะ ไม่ได้ไปตอบใหม่แล้วนะต้อง reply ใต้คอมเมนต์พี่นะ
ドリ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 。
ไอเดลี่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 
<laughs>
แอนเดลี่เดลี่เดลี่มันกำลังจะตายแล้วเว้ย นี่เราต้องกลับมาเลี้ยงไอ้ขนเนี่ยเลี้ยงแกก็ลำบากเลยต้องมาเลี้ยงไอ้ฟอปป้าเดี๋ยววะคุณเพิร์ดก็รอไปก่อนนะครับรอเข้าคิวต่อไปเข้าคิวนะครับเอาค่าเช่ามาอย่างนี้ไอ้นูบเอาค่าเช่ามามันบอกว่ามันจะไม่จ่ายจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้แย่ไม่จ่ายทางเราพรุ่งนี้จ่ายยังไม่ถึงเวลา
ทำอะไรบ้างในชีวิตนี้เนี่ย
ยืนแห้งอยู่
โอ้โหร่างกายฟีบเกินไม่ได้กินมานานแค่ไหนแล้วข้าวน้ำเนี่ย
เขาอยู่อย่างนี้ดีกว่ารู้สึกว่ามันสบายมันเบาหวิวอะนะเมื่อก่อนหัวดำใช่ป่ะตอนนี้หัวขาวแล้วเฮ้ยคิดยังไงกับแบบวันจันทร์สีหนึ่งวันอังคารสีหนึ่ง <laughs> หัวเปลี่ยนสีตามวันอะไมครับเราจะลงวันอังคาร Roblox เราลงวันพฤหัสส่วน GMod ลงวันศุกร์ส่วนเสาร์อาทิตย์กันลุ้นเอาอาจจะเป็นเกมซ้ำก็ได้หรือจะเป็นเกมอื่นนอกกระแส เอิร์ธเห็นว่ากำลังจะมี Goat Simulator ภาคใหม่โอ้ใช่ใช่ใช่โอ้ใช่เราเล็งเอาไว้แล้วไอ้แล้วก็ ARK ภาคใหม่ด้วย ARK 2ใช่ป่ะ
Dead Island 2
เออเราเรียน Dead Island 2เลยนะแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้างเนี่ย
ก็
โอ้ ของใหม่เพียบ
มีอะไรให้ทำบ้างนี่
ซื้ออาหารเร็ว
เราจะซื้อฟอปป้าตัวเมียกันเราจะได้ spawn baby ออกมาได้เก็บตังค์เก็บตังค์เร็ว
เฮ้ยปล่อยให้มันไปกินอาหารเลย
โอ้ผมเก็บอยู่
ไม่ต้องกินอะไม่ต้องกิน
เออไอ้เดี๋ยวมันตาย
<laughs> ลูก เลือกใครป่ะลูกหัวจนตายอะ
เฮ้ย
ทวงหนี้ได้ยัง
จ่ายตังค์มาแล้วถึงเวลาแล้วไอ้นูบ
Shut up and take my money.
มากินพิซซ่าบ้านฉันนะมาเลยจับฟอปป้าตัวเมียฟอปป้าเพศเมียเอ๊ะวันนี้จะที่รักถึงเวลาผสมพันธุ์แล้ว
ดูมันก่อน
ทำไมเราไม่ผ่าทองฟอปป้าเอาตังค์มาเลยวะ
This is big brain time.
ผ่านทองคำมา
ไม่มันจะไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยเก็บตังค์ซื้อ1,500ซื้อ maid วันนี้อยากรู้ว่า maid มันอัปเกรดเป็นไง
ดูเหมือนว่าเราต้องเอาให้คุณเพิร์ที่เขามีความรู้เรียนรู้เกมไวมาช่วยในการทำให้เกมนั้นไปได้ไกลขึ้นแล้วจะสลับกับใครดีวะก็สลับกับกิซซี่แล้วกันนะโทษฐานที่แกไม่ยอมเติม Robux
เอาผิดเหรอผมผิดอะไรอ่ะ
อันนี้เนโกเมทใช่ปะไม่เอาสาวเมลวะสภาพนี้น่ากลัวมีที่มันเป็นสาว maid เต้นแล้วมันก็แปลงร่างกายเป็นคนดำอะ เนี่ยคนมี Robux เยอะจะเป็นอย่างเงี้ยเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้คุณออมน่าจะหัดทำอย่างนี้บ้างอะ
ไม่ คุณไม่ต้องพูดเลย
ไอ้กีจัดคลิปยังอย่าให้กีเปิดคลิป
ไม่เก็บเปิดคลิปเท่าไหร่วะ
เปิดไปเถอะอะลองดู
นี่ auto click เลย
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออกนอกบ้าน
เอาอาหารอะไรแล้วขอชิมหน่อย
เดี๋ยวมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
ตอนนี้เอ็กดีเขาจะเปิดคลิปแล้วนับถอยหลัง3 2 1 action
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ฮะ
จบเด็กปิดคลิปไปละจะถอนหายใจทำไมต้องแบบทำให้แบบเสียงแบบเป็นธรรมชาติสบายใจแบบน่าเนื้อน่าดึงดูดสิ
น่าดึงดูดนะครับโอเคได้ครับ โอเคก็ลาลาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยฮะวันนี้อยู่เกม Roblox กับคุณ owenkingdom นะฮะ
เย้คุยกับคนดูทำ entertain เก่งๆเงี้ยคนจะได้ไปกดติดตามช่องไง
ลุงกดเร็วเอาเงินมา
ผมฝากหัวใจให้กับ XD ได้ไหมครับ
อะไรนะ
เอาเฮ้ยแม่งไม่เล่นกับกูเลยเศร้าอ่ะ
อะไรเมื่อกี้พูดอะไรนะ
<laughs> ไม่เข้าใจมุกพันนี้หรอกเลย
นี่อะไรอ่ะมันคืออะไรไอ้3,000 บาทอ่ะ
ฮะ
โอ้มีอะไรอ่ะ
เอออย่าเพิ่งซื้อมั่วแป๊บนึง
เห็นแต่3 ล้านบาทเนี่ย
ไอ้นี่แค่โทเทมอะไรของชาวอินเดียแดงอ่ะ
คูณสองเลยนะไอ้5,000ไอ้3,000นั้นมันแค่เงินคูณสองแค่บนเตียงแค่นั้นเอง
โอ้นี่ไงมันมาอ่านว่าอะไรอ่ะซับก้าเก็บตังค์เร็วเพื่อนๆเราจะได้ซื้อไอ้ซ็อกก้า
คือ
เราจะบูชาอีกไหมรอบนี้
เอ้ยอย่า
ไหนได้เงินคูณสอง
นี่นะ
อย่าไปอย่าไปนี่มันมากนะเดี๋ยวมันเดินไปกินข้าวไม่ได้รูปเป็นตะเกียงอลาดินเลย
ความรู้สึก
เดินไปทำมาเดินไปเดินมาทำไมเนี่ย
ตามหาน้องโรลี่อยู่อะ
เราเข้าไปวางครับ
ทำไมมันไม่ว่างอะ
ก็บอกว่าไม่ว่าไง
ไอ้นี่ได้ยินได้ไงวะ
โอ้ฉันใหญ่กว่าไอ้นาง10 เท่า
น้องเขารู้จักเวลาตั้งใจเรียนไว้ไม่เหมือนพวกเราเว้ยเด็กติดเกม
เอ้ยเดี๋ยวมันก็นานแล้วนะมันพวกมันไม่คิดจะมีลูกกันเลยเหรอ
ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกิน
เอ้ยเดี๋ยวมันตาย
ไปกูไปกินข้าวที
เอ้ยเมื่อไหร่ออกไปด้านนอกได้อย่าออกไป
อิสรภาพอ่ะ
จะซื้ออะไรอ่ะซื้อไอ้ผมเนี่ยเหรอคุณพระเจ้าเพอเขาฉลาดมากเลยเขาซื้อของนี่มันปั๊มตังอย่างเดียวเลย
ไอคิว 200อ่ะ
ปั๊บ อะอะไรอ่ะ
Year one day 11 summer
เฮ้ยผ่านไปปีนึงแล้วเหรอมันผ่านไปปีนึงแล้วเหรอ
อ๋อ
ไม่
year one เฉย
มันบอกว่าปีที่หนึ่งไม่ใช่ผ่านไปหนึ่งปีมันบอกว่าปีที่หนึ่ง
อ๋อ
จะตบให้หัวเงาเลยนี่
แกพูดว่าอะไรนะ
หุบปากและอมคอเลย
แกไม่มีสิทธิ์
<laughs> รับประทานอาหารฟอปป้าแล้วตาย
เอ้ยอย่าไปพบปะกับผู้คนด้านนอกอยู่แต่ในบ้านช่วงกักตัวมันเบื่อ
เฮ้ยไอคนที่มันกดขอไอ้เนี่ยอะไรวะค่าเช่าบ้านเบิ้ลค่าเช่าด้วยเรากดไปแล้วไม่ต้องห่วง
รู้สึกว่าวิวทิวทัศน์มันดีกว่าเมื่อก่อนอีกเยอะ
อยู่บ้านบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตมีบริการอะไรมากขึ้นแต่กลับคิดค่าเช่าเพิ่มไหมอะ
เพราะป้ามันร้อนเห็นไหมเห็นด้านล่างนั่นไหม
โอ้ it's too hot
Oh, it's too hot.
ทำไม
จับกดน้ำไหม
แล้วถังน้ำอยู่ไหนมันต้องสองมือก่อนนะคีย์บ้านนะกุญแจบ้าน
อ๋อนี่ไงต้องซื้อพัดลม
เอ้ยไหนไหนไหนอยากซื้ออะ
ฮะ
หาไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้ว
30,000
โอ้โหทนร้อนไปก่อนนะ
ทนร้อนไปก่อนประเทศไทยมันก็ร้อนเหมือนกันแหละ
โควิดยังอยู่ไม่ได้อะ
แล้วฉันต้องทำไงอะฮะฉันไม่ได้ใส่เสื้อฉันมีขน
เราไปโกนขนไปเฮฟวี่ด้วยดิ
ฮะ
เจ้านายไปโกนขนออกสินี่มาถึงเวลาพระจันทร์เต็มดวงเฮฟวี่จะขนขึ้น <laughs> ดูว่าดิดูได้ดูได้
โคตรน่าเกลียดเลย
โอ้โห
เวลาพระจันทร์ขึ้นไอ้นี้ไม่กลับเป็นร่างเดิมต้องโกนขนออกเอง
เออดูหน้าผมดิครับโอ้หน้าผม
มี auto click ไหมอยากใช้ auto click มากกว่าการกดนั่งคลิกเนี่ย
มีฟอปป้าติดบ้านแล้วมีอย่างหนึ่งที่คนดูควรจะมีติดบ้านเลี้ยงเอาไว้นะมันคือ
ไม่นะไม่นะ
แว่นออฟตัสนะครับ
ไม่ไม่
แว่นกรองแสงคุณภาพเพียงน้องควรจะมีติดบ้านติด สายตาเอาไว้เวลาจ้องคอมเล่นเกมนานๆน้องๆจะได้ไม่ปวดตานะนี่แว่นออฟตัดนะสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างได้เลยนะแฟนเพจของออฟตัดและอย่าลืมใช้โค้ดด้วยโค้ดของพี่โอเว่นเนี่ยพี่โค้ดพี่โอเว่นเองโค้ดโอเว่นรับเลยส่วนลด100 บาทเวลาไปสั่งซื้อบอกเขาเลยว่าโค้ดโอเว่นนะครับ
โอ้
เดลี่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 เอาแว่นให้เอาแว่นออฟตัดให้ป๊อปป้าใส่ได้ปะ
เกมภาคที่แล้วมันมีคนมาขายแว่นให้อะ
ไม่
ตอนนี้มันยังไม่มีเลยไม่โผล่เลย
ไม่เห็นมีใครโผล่มาสักคน
เลิกยืนหล่อแล้วไปทำเรื่องอย่างนะ <laughs> แอบฆ่าพระบิดาของตนแล้วก็ถลกหนังหน้ามาใส่เองเหรอ นั่นมันหน้าพ่อไอ้พี่ไหมเหรอ
เฮ้ยลูกตรงหน้าตาเหมือนพ่ออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนเกินไปไหม
เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรแปลกๆปกติดี
เหมือนไอ้รูปมันไอ้กี้เบิร์ดไอ้หมูอะหมูเขียวหน้าลูกเหมือนพ่ออะ
แหม
ไอ้นี่มันเปลี่ยนหลายชุดเหลือเกินมันเปลี่ยนเป็นสงกรานต์แล้ว
ก็มันหน้าร้อนอ่ะ
Oh, it's too hot.
ก็ดูดิปฏิทินนะซัมเมอร์
เอาล่ะไอเฮฟวี่ดูว่าพ่อแกจะโทรตามหานะให้โทรตามบางอย่างอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหล้าเบียร์ขวดละ200-300ไม่แพงเลยนะลูก
อย่าติดเยอะลูกจะติดเยอะลูกแล้วสักอย่างอะให้กิสลี่เข้ามาแทนนะ
โอ้ my god ไปกลับแป๊บไป
เบาได้เบาลูกไอ้หน้าจืดมาแล้วอะ
คุณพี่ครับสนใจใส่ชุดสงกรานต์ไหมครับ
ไอเรียกอะไรวะ กำลังเล่นเกมอื่นอยู่เลยอะไรอ่ะ
แทนที่จะออกไปรอแบบไปหาวิธีเลี้ยงฟอปป้าแกไปเล่นเกมอื่นเหรอ
ผมรู้วิธีเลี้ยง
วิธีเลี้ยงก็คือตัวเองนั่งเล่นเกมต่อให้เพื่อนทำไง
ใช่
<laughs> ถูกต้องถูกต้องแล้วถูกต้องเลยไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
น่ะ เอา
คนเราก็ต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจไง
อินเดียแดง
มีสิ่งให้นับถือ
ทำจากกิซซี่ได้ปะกลัวเด็กกลัวเอาปิดคลิปหนีว่ะ
เอา
มีเด็กก็กลัวแล้วก็ปิดคลิปไปเลย
มันต้องสับใหม่ อ่ะ
เปลี่ยนไม้นี่เปลี่ยนไม้ทำจากกิซซี่ดีกว่านะ
โอ้เปลี่ยนตอนนี้เหรอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยดูเป็นโลกใส่ลุงมากขึ้น
ลูกมันกดตังค์ได้ด้วยว่ะ ภาคไอ้ภาคนี้ลูกกดตังค์ได้แล้ว
งั้นก็แบ่งกันกดได้แล้วดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อกุญแจบ้านได้แล้ว
ดูเหมือนว่าภาคนี้ลูกจะกดตังค์ได้เหมือนพ่อเลยอะ
เออซื้อกุญแจบ้าน
ไม่บ่นอะไรวะเฮ้ย
นั่นแหละออกไปสู่โลกภายนอก
ว้าวถึงเวลาสำรวจอยากรู้นะและไอเนี่ยอะไรเมล็ดแครอท
นะ
อุ้ย
โอ้มีการปรุงยารักษาด้วย
เราซื้อฟาร์มได้นะ อยากให้เอาฟาร์มป่ะซื้อให้
เจอเมล็ดแครอทอ่ะเออเนี่ยปล
เจอสำรวจู
กเลยซื้อฟาร์ม
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้แถวๆชนบทดิมีคนขายเลมอนด้วยทรงผมโมฮอคด้วย
Lemon.
กิเซ่ไปเก็บเมล็ดแครอทให้ฉันหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวซื้อกระถางต้นไม้ได้ด้วยเหรอ
ก็เราซื้อมาไว้แล้วไงเต็มเลยเนี่ย
โอ้
Ho.
โห
ไม่ใช่ขึ้นมาเป็นแพนวีซอมบี้เลย
หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้น
เออมาดิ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 ไปไหนไปไหนมาดิมาดิมาปลูกดิ
ปลูกอะไรดีอะไรยังไม่ได้ปลูกบ้างอ่ะโอ้ไม่ใช่แครอท tomato ดีปลูกปลูกปลูก
เออตามมาตามมาดิตามมาดูคนขายน้ำมะนาวตรงนี้ ดูคนขายน้ำมะนาวดิ
ว้าวนี่มันแฟชั่นนี่หว่า ขอดื่มน้ำมะนาวหน่อยนะครับ อ่ะแล้วดื่มไง
ไม่กินไม่ได้วะ
เอาซื้อมากินไม่ได้
โอ้ซื้อมาเสียเปล่าอะไรเนี่ยอันนี้ร้านดาบ
โอ้โหเบ็ดตกปลา500
เฮ้ยราดน้ำหน่อยดิเฮ้ยรดน้ำต้นไม้หน่อยดิ
<laughs> ไอ้เบิร์ด
บัวมัน500
อะไรมีอะไรไม่เจอเหรอวะ
<laughs>
ทำอาหารดิ
เพิร์ดของไม่โคตรสดเลยเวลาเขาอะ
อยากได้
<laughs>
โอ้โห
อ่ะ
เออ
ขอจับหน่อยขอแตะหน่อย
ดรอปกดลบป่ะ ใช่ป่ะ
backspace backspace
ไม่ได้กดมาตั้งแต่เริ่มแล้วมัน drop ไม่ได้แล้วอะพายไม่
ของบางอย่าง drop ไม่ได้ของบางอย่างมัน drop ไม่ได้
ทำไมไก่ drop ไม่ได้อะ
มันติดอยู่ที่มือ
<laughs>
ออกไม่ได้
กูยัด เอ้ย
เอ๊ะ
medium rare ไปเลยไก่อะ
Fucking delicious.
มันเอาไก่ให้แมวกินหรือเปล่า
ไก่ย่าง
อย่าใส่ไมโครเวฟไปแล้วอะ medium rare แล้วอะ
อ๋อ น้ำมะนาวลดแก้ร้อนน้ำมะนาวมันลดอะไรวะลดความร้อน
สดชื่นนะ
ใช่มันสดชื่น
ลดโลกร้อน
เดี๋ยวมันน้ำมะนาวมันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอแล้วมันลดความร้อนได้ไงวะ
ปัญญาอ่อนเอ้ยไก่ไหม้ว่าแต่
<laughs> มันดำปีเลย
ใครสอนทำอาหารเนี่ย
ไม่มีรูปร่างของไก่แล้วเว้ย
มันต้องรดน้ำต้นไม้ยังไงอะ
มันต้องซื้อบัวรดน้ำแล้วมันราคา500อ่ะ
เกษตรกับไอ้เพิร์ด
เอามาใส่เพิ่มมาดิมีที่ว่างอยู่อะ
ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันครับ
ต้นไม้ครับ
อะไรไม่เป็นไรครับ
ต้นไม้
เฮ้ยเอาไว้ต้มไปอยากตกบ้างอะ
ซื้อดิ
แบ่งไม่ได้เหรอ
เสียตั้ง500
ไอ้กิสลี่ตกได้ยาบางอย่าง
ยาอะไรวะ
ลองกินดูดิลองกินดูดิ
Two old warriors.
อะไรอะ speed potion นะ
วิ่งเร็วขึ้นไง
อย่าวิ่งตกได้ห่อยาบ้าไอ้นี่ไม่ส่งตำรวจมันเสพเอง
อะไรกันวะ
แองนั้นมีจะมีคนมาโยนยาบ้าทิ้งไว้เยอะ
ตกได้อะไรเห็นตกตัวนี้ตกได้เลย
เอาบ้างเลยกับเพื่อนได้กับเขาบ้าง
เขาบอกแล้วทำไมเห็นบิดลอย
ได้ปลาอีกอะ
ทุกคนได้วัตถุดิบมาแล้วทำอาหารให้กินแล้วเปล่า
ได้อะไรครับ อืม คิดว่าอะไรเอาจริงดิ
เอาเบอร์เกอร์ไหมอ้าว
ย่างปลาไม่ได้อยากกินปลาจะได้ฉลาดพ่อแม่สอนว่ากินปลาเยอะจะได้ฉลาดตอนก่อนสอบคณิตนี่กินไปเป็นเข่งเลยอะไม่เห็นสอบผ่านเลยวะ
เดี๋ยวครับ
เฮ้ยได้
เห็นเหรอ
healing potion
ไอ้นี่ตกได้ยาบ่อยจังเลยวะ
ใส่ noob แล้วชอบ noob
ลงไปว่ายน้ำดีกว่า
คนได้แล้ว
ได้เลยครับ
grilled cheese แซนด์วิชชีสกินเองไม่ได้ด้วยเออฟ้ากินก็ได้กินซะแล้วหุบปากไป อ้าวมันร้อนเฉยเลย
กินแล้วร้อน
ได้ไหมต้นไม้โอ้โหตัวอะไรเนี่ย <laughs> ดูตามันดิ
ฮะ
ไอ้นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> ตามันดิ
นี่มัน
มีแมวดำเหรอ
แมวหลุดมาจาก Deep Dark เปล่าวะ Deep Dark Dimension เปล่าวะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ครับ
เม็ดมาแล้ว
เมจใจเกเรมาแล้วอะ
<laughs> มันจะเอาอำเปาเอาปลายัดมันเลยนี่หว่าตกปลายัดแมว
อะ เอาปลาไปยัดแมว
ตกปลาเป็นเหมือนเขาด้วยเหรอ
คิดว่าฉันตกปลาให้เป็นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่ดูนี่ได้อะไรอ่ะได้ key อะไรอ่ะกุญแจ
ทำไม แล้วเปิดประตูหลังกันดิ
มาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย
ของมันเต็มอ่ะมันทิ้งยังไงอ่ะ
ถังขยะอยู่นี่ไงเห็นอะไรอ่ะ
เอา ให้กินนี่หายเข้าไปในประตูเลย
อ่ะ เอาสวยแล้วแกมีอะไร jump scare ไหมเนี่ยเปิดเลย
มัน เข้าไปได้คนเดียวอ่ะ
มันไม่หาอะไรอ่ะ
กดไม่ทัน
แล้วมันก็เข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่เจอประตูเหรอ
หาร้านอมรแล้วจะเจอน้ำอมร
เอ้ยฟอปป้าไม่มีความสุขแล้วเงินลดเลย
ก็ลูบหัวมันดิ
มันร้อนมันร้อน
ออกมันร้อน
จับมาทวงน้ำเลยไปเย็นสบาย
ตายไง ไม่นายเหงาแล้ว
เหงาไหมนาย
อย่าคุยปรับทุกข์กับพ่ออยู่
ทำไมเจอแต่ประตูน้ำอยู่ไหนอะ
ทำไมในกล่องนี้มันมีกุญแจ backroom อยู่ในนี้
ไหน
อืม
ออกไหนวะ
เราเอาของมาเก็บใส่นี้แล้วกัน
นี่ไงมีให้เก็บของแล้วกูยัดใส่ถังขยะไปแล้ว
เอ้ยขอไป backroom หน่อยดิ
ไปเข้าไปกันเม่นเอากุญแจไปหนึ่งดอก
ตายตาย
โอ้ no มันต้องเตรียมกุญแจกลับด้วย
อะไรนะ
มันต้องเตรียมกุญแจกลับด้วย
ไม่หรอกปกติมันจะมีทางออกให้มันจะมีทางออกให้ฟรีไม่ต้อง
อย่าพูดงั้นดิกูเพิ่งกดเข้ามาแล้วเว้ย
ไม่มี
หาคนขายน้ำอมรกันหาคนขายน้ำอมรกันดิเราจะทางออกแล้วแต่ว่า
เฮ้ยเขาออกกับผีดิกลับมาดูได้เนี่ย
มันมีประตูเปิดอยู่แกต้องหา
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ๋อ มันมีประตูไปอีกห้องหนึ่ง
มันต้องหาทางไปเรื่อยๆ
ตายตายบอกแล้วมีกุญแจไปแต่มีกุญแจกลับ
ไม่ต้องแค่หาทางออกไปเรื่อยๆก็พอ
โน มันกดแล้วไม่รู้ว่ามาที่ไหนไม่รู้อ้าวโนสติ
ตายดีตาย
I'm gonna die here
กูจะเป็นบ้าตายแล้ว
แย่แล้ว สติจะหมดแล้ว
มันโอ้ยมันต้องเตรียมกุญแจกลับ
บอกว่าไม่ต้องเอ้ยเถียงจังวะ
ผมคุณไม่เชื่อคุณลองเดินไปที่ประตูแล้วคุณลองกด E แล้วมันจะว่าคุณมาที่ไหนก็ไม่รู้ดิ
ก็มันให้ไปเดินทางต่อไปไง
เดินไม่มี
กูแตก
มาก่อน
เฮ้ยไม่เราเจอห้องแล้วสุดท้ายแล้วเราเจอน้ำอมรแล้วแป๊บเดียว โอ้ยไม่ทัน
ชอบชื่อจริงเลย
เราเจอน้ำอมรแล้วอะ
น้ำอมร
แตกหมดทุกคน backroom
เมื่อกี้ค่าเฉลี่ยเราเหลือหนึ่งครับเราเปิดประตูห้องสุดท้ายมาปุ๊บน้ำมรอยู่ตรงหน้าลอยอยู่ข้างหน้าเลยเราก็ตายเลย
พระเจ้าคุณเพอเขาไปหาน้ำอมรที่บ้านแล้วกันนะให้เฮฟวี่มาเล่นต่อแทน
ซื้อพัดลมเรือ
ไปหาน้ำอมรที่บ้านไปอาจจะมีเหลือก็ได้
กินปลาไปเรื่อยๆกินให้อิ่มเลย
เอ้ยมี basement key ด้วยไอ้ห้องใต้ดินเนี่ยอยากเปิดมากเลยทำไมมันไม่มีตังออกมาเลยมากดเองไม่มีตังออกมาเลย
ดูสิ
มัน
เราซื้ออะไร
แบกดูดิ
ซื้ออะไรเนี่ย
เว้ยบอกดู
โอ้ย
อะไรตั้งเยอะเนี่ย
แผ่นเวสซัมบี้ลอยมา ตึงตึงตึง
เพื่อนไปแล้วนะได้ backroom key บ๊ายบาย
จะกันผีหรืออะไรป่ะเนี่ยผู้แผ่นเวสซัมบี้น่ะ
ปลูกผักไงขายได้แล้วก็ใช้ทำของอื่นได้เฮ้ย
เอ้ย
คนส่งนมมาเว้นหน้าละหน้าบ้าน
ไป ไหม
แก
ระดับอะไรวะ
ไม่รอให้ตากล้องมาตรวจก่อนเอ้ยเดี๋ยวมันก็ไปตากล้องนี่ว่ะ
เอาเข้าไปเก็บจุ๊บของ
อยากเอามาทำเค้กอ่ะโอเคระหว่างนี้ฝากดูเค้กด้วย
อย่าให้พี่มาดูอย่าให้เฮวี่มาดูจะดูแลอย่างดีเลย <laughs> ในท้องฉันไงล่ะ
อ่าฮะเค้ก
เนี่ยนะ
โอ้ยเจริญงอกงามออกดอกออกผล
เค้กอ่ะ
ฉันบอกแล้วไงเห็นป่ะมาปุ๊บมันตัดครึ่งไปกินแล้วเนี่ย
เค้กหายไปไหนอ่ะ
เมวี่มันสว่างปาล์มเข้าไปแล้ว
แล้วก็ไปเอาไอ้นี่ด้วยบัวรดน้ำไปรดด้วย
เดี๋ยวแม่ไปรถเด้อ
รดน้ำมาเน่ซื้อนี่มาเน่มาซื้อแล้วไปรดน้ำซะ
น้ำมะนาวมา
เนาะ
และนี่คือไร่ของนายแดง นายแดงนายแดงเนี่ยเฮฟวี่นายแดงอ่ะนี่คือไร่ของนายแดง
โอ้ยรสชาติไม่ได้เรื่อง
เอ้ยเดี๋ยว เพลงแบบนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ปะ
ไอออมไอกินลี่มันยัดปลารัวๆเลยเมื่อกี้มันยัดให้กินอย่างเดียวเลย
กินปลาจะได้ฉลาดฉลาด
มันจะตายก่อนที่จะได้ฉลาดเลย
เอ้าจะได้อิ่มเจริญเติบโต
แล้วมาปลูกอีกสิเก็บมาแล้วมาปลูกอีก
เกลียดหน้าวะ
อมอนได้ไงก็ไม่รู้
มันเป็นน้ำอัมบอลเฉยเลย
อะไรหน้าอะไรในมืออะ
น้ำบอล
ป้อนมันดีกว่านี่
มันได้อะไรวะ
ได้ชีวิตเพิ่มขึ้นถ้าเกิดมันตายมันจะเกิดใหม่ดีเงินมี100,000แล้วเห็นไหมน่ะ
เห็นเนี่ย100,000
ซื้อของแย่
อะไรอะ
แฮกเกอร์400 ล้านไอ้ราคาแพงสุดเนี่ย400 ล้านเนี่ย
แมวไม่มีหูเนี่ย
ซื้อวาว่าไหม
เอานะบาบ้าดีกว่ามันได้ตังค์
เก็บตังค์เร็วซื้อวาว่า
น้องนั่นรัก
เชี่ยกูไม่เล่นแม่งแล้วน่ากลัวชิบหาย
อะไรคือแมวไม่มีหูอะ
มันน่ารักไปอีกแบบอ่ะ
แล้วก็ขอมันเพิ่มเงินด้วย
ขอแล้วเพิ่มตังค์เพิ่มอีก แกเพิ่มฉันพอแล้วรับไม่ได้คอยทีหลังอ่ะโอ้บีฟอร่อยอร่อย
เอ้ยเราจดสูตรอาหารมาข้างบนอ่ะเอ้ยใส่มั่วไม่ได้ต้องทำตามสูตร
อร่อย
เดี๋ยวก็ไม่เชื่อดิเดี๋ยวก็ไม่
แน่
มันจะไม่ได้ไงอ่ะก็เอาออกมาสิ
อย่างแกทำอาหารเป็นเหรอ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ทอดไข่เป็นไหมครับ
ถึงจะดูโง่กันทำอาหารแต่อย่างน้อยกูก็ทอดไข่เป็นนะเว้ย
ไป backroom อีกรอบ
จะไป backroom อีกเหรอ
ไปฆ่าตัวตายสิ Yes well done
Well done.
What have you done
<laughs> ไม่ใช่ well done แต่นี่คือ what have you done legendary เลย
แม่งสีดำพอๆกับเสื้อกูเลยเนี่ย
ไป100,000ซื้อเลยดีเจ
แต่จัดไปประเทศ
ช่วยอะไรแล้วไอ้ดีเจช่วยอะไรวะ
มันจะจัดปาร์ตี้อ่ะเดี๋ยวดิ
ไป
ลุยให้สุดเวียง
แดนให้กระจายเหมือนระเบิดในฮิโรชิมา
เฮ้ย โคตร
บ้าจะตาย
อ้าว
มันมี save ไหมเนี่ยมัน auto save หรือมัน save ไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บาบ้าตาย
โน้
เฮ้ยกูยังไม่ได้กด save นะเว้ย
อ้าว
เรียบร้อย
มันเตียวมันหิวตายได้ไงอ่ะ
มันเขียน starving อ่ะไม่ใช่ hungry แล้ว starving อ่ะคือหิวโหยหิว
ยังอยู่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 กูรู้ว่าต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วเอาล่ะคอนโดสำหรับเกม Roblox Map Floppa 2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แหมตกใจเลยไม่ได้กด save เลยนะนึกว่าจะได้เล่นใหม่แล้วอยู่ดีมันก็ลงไปน็อกขาพื้นกันหมดทั้งบ้านเลย
ดีเจมาเล่นเพลงปุ๊บคนมีแต่คนอยากเข้ามาปาร์ตี้
ปาร์ตี้สนุกลืมหิวอ่ะใครดูมาจนจบต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องๆทุกคนที่ดูมาจนจบและอย่าลืมถ้าอยากจะให้พวกเรามาเล่นต่อให้มันจบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการเล่นเกม Roblox และเกมอื่นๆลงช่องต่อมาเรื่อยๆด้วยนะแน่คลิปนี้ก็มาประกาศอะไรหลายๆอย่างนะเรื่อง วันลงคลิปนะแล้วก็การกลับมาของพวกเราครบในเร็วๆนี้นะ
โอเคครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ดูขอบคุณที่รับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะขอบคุณครับ
การเดินทางแกยังอีกยาวไกล
ก็ไงครับผมเพิ่งมือใหม่ดีกว่า
ไว้เจอกันใหม่ในคลิป Roblox ในวันพฤหัสหน้านะหรืออาจจะเจอเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณบ๊ายบาย